กราบดีชาวประตาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม อดนอนเพื่อสเกมครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไอ ดีที่ ไอดีหลักนะ ไอดี ที่หนึ่งนะ ผมก็จะมาทำ2คลิปนะ คลิปแรกก็เป็นรีวิว skin บาวใน บีลองนะ แล้วก็มารีวิว บูพระ ครบ10รอบนะ ของบูนะ ก็จะมารีวิวนะทุกคน ก็จะมาเป็น เขาก็มีเคี้ยวให้เราด้วยนะครับเคี้ยวอีโมจินะ อีโมจิของ บูนะ เป็นฟันดาบไล่ฆ่านะ โอเคนะ หมอพูดผิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ เสียงยินเสียงเบาอะไรก็ เสียง ไม่ได้ยินอะไรก็บอกกันได้ครับ เสียงเบาอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ มารับโทเค็น80กันนะครับ นี่บูราชาชันคนเถื่อนบูนะพลังครบพลัง10นะ ของต่างประเทศนะ ไม่ใช่ของ ต่างประเทศนะ หรือของ ต่างประเทศเลยนะ ผมไม่รู้นะ ของ ประเทศไหนนะ โอเคนะ คือผมจะมารับนะ แล้วก็จะมาเล่น 2-3 ตานะครับ ผมก็จะมาทำคลิปนะ เพราะว่าผมมีเวลาบ้างทำนะ คือมันติดภารกิจในการทำงานนะ แล้วก็อะไรประมาณนี้เลยนะ เพื่อมา รับเลยนะครับ ก็จะเป็นบูนะ ราชาคนเถื่อนบูนะ โอเคนะครับ ก็จะมาเซฟรูปไว้สักหน่อยนะ คือผมเซฟแล้วแหละนะ โอเค ไปนะ ไปรีวิวกันนะทุกคน ไปด้วย skin บูนะ บูไม่ใช่ บู ผมก็จะมาทำเคี้ยวด้วยนะครับ เคี้ยวผมก็จะมี3ครั้งนะ เป็นเคี้ยวพิเศษนะ จบลงในเมื่อ 21 ชั่วโมง 21 วัน 23 ชั่วโมงนะทุก อันนี้เคี้ยวใหม่นะ แต่ผมจะมาทำเคี้ยวนี้ก่อนนะ เล่นกับเพื่อนนะครับ ก็เชิญมานะครับ เป็นใครก็ไม่รู้นะ ต้องเชิญมานะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องเชิญมานะ ก็เชิญมาแล้วนะครับ ก็ไปในบูนะครับ บูนะครับ ก็ขอไปรีวิวก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อในรีวิวนะครับ ผมก็ให้เพื่อนรอก่อนนะ อย่าไปนะ ผมขอรีวิวก่อนนะ บูเนี่ย จะมี ท่ากดออกมานะ ท่ากดของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะ เป็นสวยมาก สวยงามมากนะ แล้วก็ ปรับแต่งไม่มีนะครับ อาวุธปรับแต่งไม่มีนะ แล้วก็ อันนี้ไม่มีนะ ปรับแต่งการเคลื่อนที่ไม่มีนะทุกคน ก็มีแค่นี้นะ แล้วก็ มีอาวุธคือมีดนะ มีดแหลมคมมากนะ คมบูนะ เป็นมงกุฎ แล้วก็มี รองเท้า แตะนะ แล้วก็มีเข็มขัดนะครับ เป็นเจ้าราชาเถื่อนนะ ก็มีแค่นี้นะทุกคน ไป เราจะไปเล่นกับเพื่อนกันนะทุกคน ไป นะ เพื่อนว่ายังไงอะ แล้วก็ตอบว่าโอเคนะ ก็ไปในชุดนี้เลยนะ ก็ ไปกันเลยนะครับ ถ้ามีอะไรส่งมาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะ รู้สึกว่าจะมี อะไร ไลน์กวนนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะพาไปเล่นด่าน นี้แล้วกันนะ โอเคนะ ไปนะ ผมจะไปกับเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนไม่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้เพื่อนบังคับให้ไปนะ คือผมอ่ะไม่อยากไปนะ ผมก็ต้องมาทำคลิปนะ คือเขาไม่รู้ไงว่าเราทำคลิปอะทุกคน เขาไม่รู้ไงว่าเราทำคลิป ทำเกี่ยวกับอะไรนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะบอกเขานะว่าผมทำอะไรนะ ผมจะบอกเขานะว่า เราทำคลิป รู้ไหม นี่นะ ผมจะบอกเขานะ เขาจะตอบยังไงนะ อันดับต่างกัน ทำให้เล่นยากขึ้น อ๋อ <laughs> เอาอันนี้ไปแล้วกันนะ เชื่อนะ ผมจะบอกนะ เชื่อ ผม เถอะ ผม <laughs> เล่นมาหลายปีแล้วนะ โอเคนะ ก็ ไปแล้วกันนะ คือเพื่อนผมเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้นะ ผมจะเล่นสัก 2-3 ตาละกันนะทุกคน เพราะว่าทำไมผมไม่เล่น2ตา 2-3 ตา เพราะว่าผมทำคลิปด้วยนะ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็น คลิปวิดีโอนะ ที่ผมจะได้ลงนะ ผมก็จะมา อาจจะมีลายโรงเรียนเข้านิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็จะมีลายเสริมนะ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
มองดาวยมราตรีกันหนึ่งนารีอยู่แต่แสงจันทร์มันสุขในกมลยังขัดกันวนไปอีกแสนวัน ว่ามันคงจะดีกับพ้นราตรีเราเป็นแฟนกันถ้าเปรียบรักเป็นทองฉันก็บอกว่ามากกว่าแสนตันเมื่อได้มาเจอเธอมาเติมเต็มช่องว่างในความสุขอยากจะเคียงกายสบายสบายเมื่อถึงวันหยุดอยากจะเจอกันในทุกวันไม่ว่าจันทร์ศุกร์ถ้าเธอเป็นแฟนฉันรับประกันจะทำให้มันสุ
ก็ไปในรูปแบบ ในรูปแบบการ ในรูปแบบการฆ่านะ
ดแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี
อาจ
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปีมองมองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีการกำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าทอแสงเป็นประกายดาวเป็นพยานให้ฟ้าเป็นพยานจันทราเป็นพยานทอแสงรัตติการบอกดินเป็นพยานบอกฟ้าเป็นพยานจะคอยบริบาลรับใช้บริการหมอกขาวเป็นพยานลมหนาวเป็นพยานถ้าเธอดาวคานฉันเป็นดาวบริวารให้เราเป็นพยานให้รักเป็นพยานไม่ใช่แต่ธนาคารแต่รักเธอมากมายไปตลอดกาลแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนาน
จะมีอะไรรบกวนก็ขอไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ อะไรดีดเข้าก็ไม่รู้นะ ก็เล่นไปสักพักนะครับ ไม่ค่อยคุยกันอะไรนะ เล่นไปได้สักพักนะทุกคน ก็อาจจะไม่ได้
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลางแสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานนานปี
ใช้คำพูดอะไรมากมายนะเพราะว่าผม เจ็บคอนั่นเองนะ ทุกคนอาจจะรู้แน่ๆนะ คือผมทำไมมาเปิดไมค์พูด คือ อย่างหนึ่งนะ เพราะ บางคลิปนะครับเขาก็ไม่รู้ว่า ผม ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ ก็ เอาสักหนึ่งตาละกันนะหนึ่งตา
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้า
ไป เลยนะเพื่อนเขาทำไมเขาไม่กดนะ เพื่อนทำไมไม่กด โอเคนะครับ ก็
You wanna brawl?
ไปกันเลยนะ
You wanna brawl?
ก็ ปิดเท่านี้นะทุกคน ถ้าใคร
The time is yours.
ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่า <laughs> ปิดคลิปก่อนนะปิด คลิป ก่อน นะครับ โอเคนะครับก็ส่งอีโมจิใส่เขานะ สำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า